สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนสวัสดีลุงป้าลูกหลาน ผม Thawi คนเดิมครับพี่น้องพบพอกันหัวค่ำหัวแลง นะครับ ลงหวยของปู่ภูเวียงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับสำหรับปู่ภูเวียงก็เคยเป็นแชมป์ สายอำเภอภูเวียงมาโดนแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ติดตามเบิ่งพี่น้องก็อาจจะรู้อาจจะเห็นนำกัน นะครับสำหรับเลขของปู่ภูเวียงนะครับที่เป็นตัวใดนั่นพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเด้อ นะครับมือนี้นะครับปู่ภูเวียงนะครับ ส่งมาให้เรียบร้อยนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะลูกผ่านมาวันผ่านมาปู่ภูเวียงให้ดุดด้วยพี่น้องนะครับ สำหรับผ่านๆมาก่อนๆพุ่นกับเขาดีเป็นทนายที่กันพี่น้องนะครับเป็นแชมป์ในสายอำเภอภูเวียงสำหรับปู่ภูเวียงพี่น้อง นะครับ สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งมีเมษายนพี่น้องขอโทษขออภัยหลายหนึ่งเมษายนนะพี่น้องเด้อ เลขปู่ภูเวียงพี่น้องเพิ่นได้ส่งมาให้ทางช่อง YouTube Thawi คนเดิมเช่นเคยเช่นเก่าพี่น้องเนาะ นะครับเป็นสายในอำเภอภูเวียงที่เก่งที่สุดพี่น้องนะครับเขาดุกมูพี่น้อง นะครับ งวดนี้ งวดที่ผ่านมาปูให้ หลุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดนี้ อ่าปูให้เด่นที่หลักสองหลักสี่พี่น้อง นะครับ เอาพี่น้องก่อนที่เบิ้งเลขของปู่ภูเวียงนะครับให้พี่น้อง อ่าฟัง ผมจากน้อยหนึ่งก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับประกาศรายชื่อนะครับ เอฟ ซี ผู้ใจบุญใจดีนะครับที่เพิ่นส่งเงินมาให้ทั้งปูสวน กับอาจารย์แดงนะครับเนาะทั้งกับคาน้ำมันรถให้ทางช่อง YouTube Thawi คนเดิมได้เดินทางไปเอาตัวเลขมาให้พี่น้อง ได้เบิ่งนำกันนะครับ นะครับสำหรับ ผู้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็คือคุณกวงสรารักษ์เด้อพี่น้องนะครับอ่าเพิ่นมอบให้ทางอาจารย์แบงค์นี่ สองพัน บาทเด้อพี่น้อง นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทั้งฮ่องกงนะครับเพิ่นมอบให้ ส่งเงินมาให้นะครับเพิ่นให้อาจารย์แดง ห้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับเพิ่นอยู่ทางสุพรรณบุรีให้ปู่สวน หนึ่งพัน บาทพี่น้องนะครับก็ให้ทางช่องอีก หนึ่งพัน บาทพี่น้องเนาะอ่านหมกน้ำมัน เติมไปหาตัวดีมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันนะครับ ต่อมากับคุณเมอุบล นะครับมอบให้ปู่สวนห้าร้อยบาทให้ทางช่องเติมน้ำมันรถ สองร้อยบาทด้วยพี่น้อง นะครับต่อมากับคุณการคุณตาลตาลด้วยพี่น้องคุณตาลตาลค่าน้ำมันรถ ทางช่องเดินทางไปหาศาลแม่ฮันนี่ห้าร้อยบาทพี่น้องเนาะตอนที่ว่า ศาลแม่ฮันนี่พี่น้องนะครับเอามาเว้าให้พี่น้องได้ฟังอีกนะครับแต่แต่งวดก่อนๆพุ่นพี่น้องเนาะ เอาถ้าเพิ่นบ่อ่านรายชื่อเพิ่นก็ย่านเพิ่นเครียดเพิ่นน้อยใจพี่น้องคือบ่เห็นรายชื่อบ่อ่านให้แน่ ย่าน เอฟ ซี เครียด เอฟ ซี น้อยใจพี่น้องเนาะเฮ็ดให้มันถูกให้มันควร นะครับ เอาต่อมาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณหมออยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้านะครับพี่หมอพี่หมอที่เพิ่นเคย โทรมาเล่นน้ำปรึกษาเลี้ยงลูกไผ่ไข่เก็บพี่น้องนะครับเพิ่นก็ให้ค่าหมกน้ำมันค่าอยู่ค่ากินกับทางช่องเดินทางไปนุน้ำล่านะครับห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคุณพี่หมอนะครับเนาะเป็นผู้ยิ่งนะครับอยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้านะครับเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีต่อมากับคุณอนุภานะครับอนุภาเพิ่นให้ค่าน้ำมันตั้งแต่เดือนที่แล้วพุ่นพี่น้องนะครับ คุณตาลตาลกับคุณอนุภาเนี่ยเพิ่นให้ค่าน้ำมันตั้งแต่เดือนที่แล้ว นะครับเดินทางไปเอาตัวเลขอยู่ศาลแม่ฮันนี่นะครับพี่น้องนะครับอยู่ทางศรีสะเกษประมาณห้าร้อยโลนะพี่น้องตีเบื้องแล้วพี่น้องเนาะ ไปกลับประมาณพันโลพี่น้อง นะครับเอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ผู้ใจดีใจบุญทั้งหลายนะครับเนาะอยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้าอยู่ทางนอร์เวย์อยู่ทางสวีเดนอยู่ทางเกาหลีใต้นะครับอยู่ทางกรุงเทพเมืองไทย สู้ขู่สุคนเด้อนะครับที่ท่านให้ความเมตตาสงสารทางช่อง พร้อมกับท่านให้ความเมตตาสงสารทางอาจารย์ทุกอาจารย์ที่ท่านให้ มอบเงินมานะครับ ผมจะทำตามนะครับตามที่ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับส่งมาแล้วก็เพิ่นได้บอกว่าเอาให้อาจารย์ใดผมก็จะให้ตามที่ท่าน เอฟ ซี ให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นถือเลขนำอาจารย์ใดเพิ่นก็ให้อาจารย์นั่นกับพี่น้องนะครับสำหรับอาจารย์ที่ว่าอยู่ทางฮ่องกงเอื้อยพี่สาวใหญ่นะครับทาง อุดรธานีนะครับเนาะเพิ่นได้ส่งมาให้ทาง อาอาจารย์แดงเนี่ยห้าพันบาทพี่น้องนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีบ่ประสงค์ออกนามทางสุพรรณบุรีให้ค่ายกค่ายาปูสวนอีก หนึ่งพัน บาทนะครับเนาะแล้วแม่อุบลนะครับเพิ่นก็ให้ปูสวนอีกห้าร้อยบาทพี่น้อง นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีอีกพี่หมอเพิ่นให้ค่าน้ำมันห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกับคุณกวงสรรักษ์นะครับให้อาจารย์แบ่ง สองพัน บาทพี่น้อง นะครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใจดีผู้ใจบุญนะครับที่ท่านมองเห็น ความสำคัญทั้งช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับที่ท่านให้ความเมตตาความสงสารกับทางช่อง YouTube ทวีด้วยดีมาตลอดนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อนะครับท่านคิดอ่าคิดเงินก็ขอได้เงินคิดทองก็ขอได้ทองเงินทองไหลมาเทมาคือจังใส่น้ำพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับผู้ที่โอนเงินมาให้ทางอาจารย์ทุกๆอาจารย์นะครับเนาะ เอาผมจะได้มอบเงินตัวนี้ไปให้เพื่อนภายในอีก สองสามมื้อพี่น้องผมจะเดินทางไปทาง อากาสารคามพี่น้องนะครับสองสามมื้อนี่แหละพี่น้องเนาะ หวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี คงเข้าอกเข้าใจนะครับคงสิบ่ร้อนใจเด้อนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปทางอำเภอเพ็ญ ทางจังหวัดอุดรธานีกลับมาฮอดบ้านกันประมาณตีหนึ่งพี่น้องนะครับมื้ออื่นเช้าก็จะเดินทางเข้าขอนแก่น นะครับไปทางสารคามไปเอาแนวทางมาให้พี่ให้น้อง ติดตามปู่สวนฟันแม่นนะครับแล้วก็เอาเงินจาก เอฟ ซี นะครับไปให้พี่น้องให้ปู่สวนนำกันแล้วก็ติดตามอาจารย์แดงนะครับแล้วก็ติดตามหลายๆอาจารย์วัด ปู ม่วงนะครับม่วงน้อยม่วงน้อยหรือว่าอาจารย์ ฝอยหรือว่าคุณพ่อฝอย พ่อไปญาจิตนาพี่น้องแล้วก็ ปู อ่าเจริญนะครับแม่ขาวแม่แตง นะครับ ปูศรีสุขนะครับ หลายๆอาจารย์ที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามขอโทษขออภัยเด้อที่บ่ได้เอ่ยชื่อนะครับเนาะ ทางช่องผมกะ หลายๆคนนะครับขอบคุญขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่งแนวทางเลขมาให้ทางเฟซทางไลน์เด้อนะครับแต่ว่ายังบ่ทันลงให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนำกันนะครับเอาก็ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะครับที่ว่าโอนเงินมาให้นะครับขอเงินทองไหลมาเทมานะครับท่านให้ครั้งนี้กลับคืนหาท่านเป็นร้อยๆพันเท่าเด้อนะครับในร่างกายแข็งแรงให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มีคนหักคนหอมสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่มอบเงินมาให้ตามทางอาจารย์แบ่งทางปูสวนฝันแม่นกับทางอาจารย์แดงนะครับเนาะแล้วก็ทาง ให้ทางราคาน้ำมันรถทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับไปติดตามหาตัวดีมาให้พี่น้องขานหมกน้ำมันนะครับ เอาเบ้าหลายพี่น้องก็สิให้สิเบี้ยกัน มาเบิ่งตัวเลขกันพี่น้องนะครับสำหรับตัวเลขของ ปู่ภูเวียงงวดนี้พี่น้อง ของปู่ภูเวียงเพิ่นให้มาตัวใดพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องกรุณาเบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบให้ผมเด้อพี่น้องเด้อนะครับเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับเพียงสิบนาทีนะครับเข้ามาเบิ่งคลิปนะครับเบิ่งเราท่านจะได้ตัวดีกันจะเฝ้าให้เฝ้าจมพี่น้อง ครับมาหอดแล้วก็กระฟุดกระฟาดอยากได้ตัวเลขมันบ่แมนมันบ่โศกบ่หวานเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ที่รู้แจ้งผู้ที่เพิ่นมองเห็นกับเทวดาเพิ่นเบิ่งอยู่กิริยาท่าทางนะครับส่อสกุลนะครับพี่น้องนะครับบอกกันไปนำคุยกันมานำเพิ่นส่งเงินมาให้ทางอาจารย์ นะครับอาจารย์เพิ่นเฮ็ดแนวทางให้เฮานะครับเฮากะรับฟังเพิ่นแน่ล่ะพี่น้องเนาะอย่าเห็นแต่แก่ใดแก่ตูพี่น้องนะครับหักกันแพ่งกันให้เข้าใจกันนะครับ เสียพึงอ่าเฮากับเพิงเพิ่นนะครับเฮาได้ตัวดีน้ำเพิ่นมาเฮาก็สู้กับมานพี่น้องนะครับต่างคนต่างเพิงผ้ากันพี่น้องนะครับอย่าเห็นแต่แก่ตูเขามากกับเบิ่งคลิปเบิ่ง อ่าเก็บให้ผมให้มันจบน้ำแน่นะครับพี่น้องเนาะก็เว้าแน่ละพี่น้องบางท่านก็ว่าเว้าหลายพูดมากนะครับบ่เว้าก็บ่ครบสิบนาทีพี่น้องการทำคลิปนะครับท่านท่านบ่เว้าท่านสิมานั่งอม ยิ้มอยู่บ่มีผู้ใดสิฟังเจ้าบ่มีผู้ใดสิเบิ่งเจ้าดอกพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มีอยู่สองคนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเว้าพูดมากเว้าหลายอีกเพราะว่าอีกละพี่น้อง เอานะครับเว้าหลายก็จึงว่าล่ะพี่น้อง ผู้จมก็จม ผู้บ่จมก็ดีอยู่ล่ะพี่น้องนะครับ บางคนก็โอ้ยบักฮานี่ก็เว้าหลายแท้ ผู้ลางคนว่าพี่น้องแม่นอีหลีได้พี่น้องเว้าหลายคักบักฮานี่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอา อยากได้เรียกน้ำเพิ่น อยากได้โชคได้หมาน ไปดีมาดีคิดดีทำดีพูดดีนะครับที่ได้โชคได้มันนะครับถ้าท่านเว้าบ่ดีเว้าบ่ม่วนนะครับท่านคิดบ่ดี นะครับกิริยาท่าทางส่อสกุลท่านเทวดาเพิ่นพี่น้องเพิ่นเหลียวเห็นอยู่นะครับเนาะ ของที่มีโชคเพิ่นก็เพียกให้บ่ถือจ้อยพี่น้องนะครับสำหรับคนที่เว้าจาบ่ดีพิมพ์มาบ่ดีพี่น้อง นะครับเอาสำหรับเลขของปู่ภูเวียงพี่น้องเพิ่นเด่นที่หลักสองหลักสี่เลยพี่น้องเด้อสองตัวงวดนี้ นะครับเพิ่นให้ที่สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด สี่แปดพี่น้อง ครับสี่หนึ่ง เจ็ดสี่ สี่ศูนย์พี่น้องนะครับเนาะ มีอยู่เก้าหางพี่น้อง นะครับให้พี่น้อง พิจารณาเบิ่งนะครับมักก็ค่อยจัดขัดก็ค่อยผ่านนะพี่น้องเด้อนะครับช่องทางผมเป็นเพียงแนวทางให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นนะครับ บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันจะอย่างใดพี่น้องสนับสนุนพี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นพี่น้องเนาะ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อสำหรับเลขปู่ภูเวียงนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ นะครับฝากพี่ฝากน้องการทำคลิปนะครับขั้นต่ำแปดนาทีถึงสิบ สิบห้านาทีได้พี่น้องเด้อเราก็ต้องเว้าแน่นะครับบ่มีแนวขายคือเพื่อนพี่น้องนะครับก็ขายคำเว้านี่แหละพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องเขาอกเข้าใจนะครับขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามาติดตาม รับชมรับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปนะครับพี่น้อง คิดเงินก็ขอได้เงินคิดทองก็ขอได้ทองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮงเฮงรวยๆปังๆยกช่องกันสู่ขู่สุคนได้อพี่น้องเด้อนะครับคิดดีทำดีไปดีมาดีพี่น้องแล้วท่านจะได้สุขได้มาน้ำกันนะครับแล้วที่นี้ผมทวีคนเดิมก็ขอจบคลิปของปู่ภูเวียงไว้เพียงแค่นี้นะครับให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนอนหลับฝันดีนะครับ สำหรับคลิปของปู่ภูเวียงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งสู่ขู่ทุกคนสวัสดีครับ